เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่
เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์เพลงเข้าใจว่าไม่เข้าใจของลุลา ก่อนอื่นหมอต้องออกตัวว่าหมอเป็น เอฟ ซี ของลุลามาตลอดตั้งแต่ To Become One ทะเลสีดำ แค่เพียงได้รู้และเรื่องที่ขอจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ร่วม ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ มาที่ผลงานล่าสุดของลุลากับเพลงเข้าใจว่าไม่เข้าใจ เพลงนี้แต่งเนื้อร้องโดยข้าวเฟโลเฟโลเจ้าของเพลงดังดาวหางฮัลเล่ ใน เอ็ม วี เพลงนี้จะมีสัญลักษณ์และสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ภาพดอกกุหลาบที่หมุนวน เราจะเห็นภาพของดอกกุหลาบสีชมพูสด แล้วภาพก็หมุนวนในทิศทวนเข็มนาฬิกา ดอกกุหลาบที่สวยสดก็กลับกลายเป็นดอกกุหลาบที่เหี่ยวเฉา การหมุนของภาพในทิศทวนเข็มนาฬิกาอาจสื่อถึงการมองย้อนกลับไปทบทวนเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เราจะเห็นหญิงสาวในเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเทา ในห้องที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว วางกระจัดกระจายเกลื่อนห้อง เสื้อสีเทาเป็นสัญลักษณ์ของภาวะซึมเศร้า ความคลุมเครือไม่มีชีวิตชีวา ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาและกระจัดกระจาย สื่อถึงเศษซากของความสัมพันธ์และการสิ้นสุดของความรัก เมื่อต้องพบกับการจากลา ความเศร้าโศกเป็นระยะที่จิตใจซึมเศร้า ไม่มีเรี่ยวแรง หลายคนอาจปล่อยเวลาไปกับการนั่งนอนเฉยๆ ไม่ทำอะไร ระยะนี้อาจกินเวลาเป็นสัปดาห์หรือหลายเดือน เราจะเห็นว่าหญิงสาวพยายามส่งข้อความหาแฟน แต่ก็ติดต่อไม่ได้ เขาหายไปโดยไม่ได้บอกกล่าว ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร แต่ที่แน่ๆคือเขาบล็อกการติดต่อของเธอแทบทุกช่องทาง ปรากฏการณ์ที่คนรักที่เคยคบกันอยู่ดีๆแล้วหายไป ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Ghosting ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความรู้สึกถูกปฏิเสธ แต่ยังทิ้งคำถามมากมายให้กับผู้ที่ถูกทิ้งไว้ มีการวิจัยพบว่าผู้ชายมีแนวโน้มที่จะหายไปมากกว่าผู้หญิง และผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะถูกทิ้งไว้มากกว่าผู้ชาย หญิงสาวส่งข้อความในไลน์ถามแฟนของเธอว่าเธอผิดอะไร ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงต้องหายไป เมื่ออยู่ดีๆคนคนหนึ่งที่รักกันหายไปจากชีวิตของเราอย่างกระทันหัน ในระยะแรกๆ เราจะเกิดความรู้สึกงงๆ หน่วงๆ หรือไม่เชื่อ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นภายในเวลาเป็นชั่วโมงหรือหลายวัน หญิงสาวกลับไปขุดคุยดูภาพเก่าๆของเธอและแฟนหนุ่มดูวนเวียนไปมาหลายรอบมีการศึกษาพบว่าเมื่อความสัมพันธ์ยุติลงอย่างกระทันหัน เราจะมีปฏิกิริยาของการต่อรอง โดยผู้ที่ถูกทิ้งมักจะมีแนวโน้มที่จะค้นหาและคิดวนเวียนถึงข้อบกพร่องหรือความผิดพลาดของตนเอง
แต่ฉันคนยิ่งพยายาม มันก็ยิ่งชัดในความเลือนลาง
คำว่าชัดในความเลือนราง เป็นการใช้คำที่มีความหมายตรงข้ามในประโยคเดียวกัน ส่วนตัวหมอชอบลักษณะการใช้ภาษาแบบนี้มากชัดในความเลือนราง นำเสนอความคิดที่ว่ายิ่งพยายามเข้าใจหรือหาคำตอบแค่ไหน ก็ยิ่งรู้สึกว่าคำตอบนั้นอยู่ไกลและไม่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวจึงลุกขึ้นมาด้วยสีหน้าที่หงุดหงิด ความโกรธเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้
โกรธคนที่ทิ้งเราไป โกรธตัวเอง โกรธว่าทำไมต้องเป็นฉัน
ภาวะกลับหัว INVERTED ใน เอ็ม วี จะมีหลายๆฉากที่เน้นถึงคำคำนี้ ตั้งแต่ชื่อเพลง INVERTED แปลว่าการกลับหัว การพลิกผัน เรายังได้เห็นภาพการหมุนของใบหน้าหญิงสาวในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และภาพของหญิงสาวและชายหนุ่มนอนเอาหัวไปคนละทาง ในบริบททางอารมณ์ ภาวะกลับหัวอาจเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่กลับหัวกลับหาง อาจสื่อถึงความพลิกผันของโชคชะตาที่ครั้งหนึ่งเคยพาคู่รักมาพบกัน แต่ตอนนี้ต้องแยกจากกัน หรืออาจสื่อถึงการผกผันของความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ถดถอย หรือเหินห่างไปของความรักจากงานวิจัยพบว่าคู่รักที่ต้องเลิกรากันหลายคู่มักมีความผกผันหรือไม่เท่าเทียมกันของความรู้สึก โดยมักจะมีฝ่ายหนึ่งที่มีรูปแบบความรักที่ค่อยๆเติบโตตามกาลเวลา ในขณะที่อีกฝ่ายความรักกลับค่อยๆลดน้อยลงและเหินห่างมากขึ้นไปเรื่อยๆ หญิงสาวในชุดแดง เราจะพบหญิงสาวอีกคนที่มีใบหน้าเหมือนกับหญิงสาวชุดเทาราวกับฝาแฝด แต่เธอคนนี้มาในเสื้อสีแดงสด สีแดงในทางจิตวิทยาสื่อถึงความมั่นใจ ความกล้าหาญและพลังใน เอ็ม วี ไม่ได้บอกไว้ชัดๆว่าหญิงชุดแดงนี้เป็นใคร เธออาจเป็นอีกตัวตนหนึ่งของหญิงสาวชุดสีเทาที่กำลังคุยกับตัวเองในอดีต อาจเป็นฝาแฝดหรืออาจเป็นตัวตนในปัจจุบันที่ย้อนเวลากลับไปคุยกับตัวเองในอดีตก็เป็นได้ ซึ่งจะเป็นแบบไหนนั้นก็คงขึ้นอยู่กับการตีความของผู้ชมแต่ละคน ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การกระทำที่หญิงสาวชุดแดงมอบให้กับหญิงสาวชุดเทาที่นับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างมากโดยในตอนแรกนั้นเราจะเห็นหญิงสาวชุดแดงเข้ามาเก็บกวาดแจกันและซากดอกไม้ที่เหี่ยวแห้ง ในทางจิตเวชแล้วเมื่อต้องเผชิญกับความโศกเศร้าจากการถูกทิ้งคำถามที่ว่าเราจะทำอย่างไรกับข้าวของส่วนตัวหรือสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจที่เป็นของต่างหน้าของคนที่ทิ้งเราไป คำตอบสั้นๆก็คือถ้าการได้เห็นสิ่งของที่เป็นตัวแทนของความทรงจำทำให้ภาพหรือความรู้สึกที่เจ็บปวดย้อนกลับมาทำร้ายเราการกำจัดมันออกไปหรือการจำกัดมันไว้ในพื้นที่เฉพาะก็อาจดีต่อสุขภาพจิตของเรามากกว่า และก็มาถึงฉากที่หมอชอบที่สุดของ เอ็ม วี นี้ฉากที่หญิงสาวในชุดแดงโอบกอดหญิงสาวชุดเทาที่กำลังร้องไห้เสียใจเป็นฉากที่ทรงพลังและอบอุ่นมากๆเลยนะครับเพราะอ้อมกอดเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในการแสดงออกถึงความรักโดยไม่ต้องหาคำใดๆมาเอื้อนเอ่ยจากการวิจัยพบว่าการกอดสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดช่วยลดความซึมเศร้าและความวิตกกังวลได้อีกด้วยถ้าหญิงสาวชุดแดงคือตัวตนอีกด้านหนึ่งของหญิงสาวชุดเทาฉากนี้จึงสื่อถึงการโอบกอดตนเองการให้กำลังใจตนเองที่เรียกว่า self compassion คือการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาห่วงใยเช่นเดียวกับการปฏิบัติต่อเพื่อนที่ดีคนหนึ่งทฤษฎีนี้พัฒนาโดยดอกเตอร์คริสตินเนฟโดยมีแนวคิดว่าในวันที่ชีวิตของเราไม่เหลือใครหรือในวันที่ต้องสูญเสียทุกอย่างไปอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังมีเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกของชีวิตนั่นก็คือตัวเราเองเราทุกคนสามารถให้ความรักความเมตตาและการยอมรับในตัวเราเองได้และความรักที่มาจากตัวเราเองนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีเงื่อนไขไม่สั่นคลอนและสามารถคงอยู่ได้ตลอดไป ท่อน Hi Note
ถ้าหากฉันเลือกจะไป ก็ห้ามกันไม่ได้
ในจิตวิทยาดนตรีการร้องซ้ำในท่อนคอรัสแต่ขึ้นเสียงสูงสามารถสร้างความรู้สึกบาดลึกและช่วยให้ผู้ฟังมีประสบการณ์ทางอารมณ์ที่รุนแรงและมีความหมายมากขึ้นได้ หมอเคยมีคนไข้หลายคนที่ถูกบอกเลิกถูกทิ้งหลายคนได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า
เป็นเพราะฉันไม่สวย ไม่ดี เอาใจไม่เก่งใช่ไหม
หมอมักจะพูดประโยคนี้ในชั่วโมงการบำบัดว่าขนาดนางงามจักรวาลที่ถูกยกย่องว่าสวยสมบูรณ์แบบที่สุดก็ยังถูกบอกเลิกหรือถูกทิ้งได้แสดงว่าการถูกทิ้งไว้มันไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าของคนคนนั้นแต่อย่างใดความสวยหรือความดีไม่ใช่ตัวการันตีว่าจะไม่ถูกทิ้งความสัมพันธ์ที่จบลงไปมันอาจไม่ได้กำหนดคุณค่าของตัวเราเพราะคุณค่าของเรามาจากภายในมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการคบกับใครหรือว่าถูกใครทิ้งไปซะหน่อย ภาวะกลับหัวในแง่บวกแม้ว่าภาวะกลับหัวจะดูเหมือนมีความหมายในแง่ลบแต่ถ้าหากมองให้ดีแล้วมันก็ยังมีความงามและความเป็นบวกอยู่และมันก็คือจุดที่ดีที่สุดที่ MV นี้ซ่อนไว้เพราะถ้ามองในอีกมุมหนึ่งแล้วการกลับหัวอาจสื่อถึงการลองมองโลกในอีกทิศทางการมองปัญหาในมุมมองใหม่ๆหากหญิงสาวมองความผิดหวังในวันนั้นว่ามันคือจุดจบหายนะมองว่ามันคือความโชคร้ายสิ่งที่ตามมาก็คือความรู้สึกเศร้าวิตกกังวลและความสิ้นหวังแต่หากหญิงสาวเลือกที่จะมองว่าอย่างน้อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่ดีดีกว่าปล่อยให้มันเจ็บเรื้อรังไปเรื่อยๆการมองกลับหัวในลักษณะนี้อาจไม่ได้ช่วยลบความทรงจำและบาดแผลที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่มันก็ช่วยให้หญิงสาวได้ยอมรับและช่วยในการหาคุณค่าในประสบการณ์ที่ผ่านมา
ต่อให้รู้ว่าทำไมเธอไม่รักกัน
ต่อให้รู้ว่าทำไมเธอไม่รักกัน เธอก็ไม่กลับมา
ประโยคนี้นับเป็นแก่นและเนื้อหาสำคัญของเพลงเพลงนี้ที่สอนให้เราได้รู้ว่าไม่จำเป็นว่าคำตอบที่แท้จริงมันคืออะไรเพราะต่อให้รู้ไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรและไม่ช่วยให้ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วกลับคืนมาในความเห็นของหมอเพิ่มเติมเอาจริงๆการได้รู้เหตุผลที่คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปบางทีมันก็อาจพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับหรือถ้าหากหญิงสาวคิดจะแย่งเขากลับคืนมามันก็อาจจะพอเป็นไปได้อยู่ถ้าเลือกที่จะทำและลุยกันจริงๆแต่หมอก็อยากจะลองถามคำถามที่ชวนให้หญิงสาวได้คิดตามว่าเราควรกลับไปหาคนคนหนึ่งที่เคยทิ้งเราไปแบบที่ไม่มีเยื่อใยคนที่ครั้งหนึ่งเคยนอกใจหรือหักหลังเราเราจะอนุญาตให้เขากลับเข้ามาในชีวิตจริงๆหรอในกระบวนการบำบัดทางจิตใจสำหรับผู้ที่ถูกทอดทิ้งประเด็นหลักจึงไม่ได้อยู่ที่การค้นหาว่าทำไมเขาจึงเปลี่ยนไปแต่อยู่ที่การส่งเสริมให้ผู้ประสบภัยได้ลองทบทวนว่าเราควรให้เขากลับมาหรือไม่ดังนั้นประโยคสุดท้ายของเพลงจากเดิมที่ร้องว่า
ต่อให้รู้ว่าทำไมเธอไม่รักกัน เธอก็ไม่กลับมา
จึงควรเป็นต่อให้รู้ว่าทำไมเธอไม่รักกันเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาหรือไม่มีค่าพอที่จะกลับมา
เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่ต้อง
สำหรับหมอเข้าใจว่าไม่เข้าใจนำเสนออารมณ์ที่ซับซ้อนและความรู้สึกที่ลึกซึ้งผ่านเนื้อเรื่องที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังมีคำกล่าวที่ว่าภาพยนตร์ที่ดีตอนจบควรเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้กลับไปคิดและได้ถกกันต่อในฉากท้ายของ เอ็ม วี ที่หญิงสาวในชุดแดงเข้าไปเก็บกวาดเศษซากของดอกไม้เราจะเห็นว่ามีพัดลมเก่าๆสีฟ้าตัวหนึ่งที่เป็นของต่างหน้าในความทรงจำของหญิงสาวคำถามทิ้งท้ายในวันนี้ก็คือถ้าคุณเป็นหญิงสาวในชุดเทาคุณจะจัดการกับพัดลมสีฟ้าตัวนี้อย่างไร และพบกันใหม่กับจิตบันเทิง FUN Da MENTAL ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ